อันนี้ก็หนวดปลาหมึก มีแต่หนวดใหญ่ๆ พี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน ขออนุญาตนะคะ คำใหญ่ๆ โลดพี่น้องคะ เต็มครกอาญะค่ะพี่น้องคะ มา มาค่ะ ขออนุญาตเทนะคะ จวก โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำหนวดปลาหมึกยักษ์ใส่มาม่าค่ะพี่น้องค่ะ ผักของเฮาก็สิมีผักขานะคะ แล้วก็ผักเรดโอ๊กที่เต้าหู้ปลูกเองนะคะ พี่น้อง ผักสลัดนะคะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เพิ่งเลิกงานคือเก่านะคะ ยามค่ำยามมืดคือเก่านะคะ เบิ่งในมื้อนี้ตำอันหนวดปลาหมึกยักษ์แบบเผ็ดมากเลยค่ะพี่น้อง นัวๆ นะคะพี่น้อง เบิ่งแต่น้ำโลด โอ้โห เป็นตานัวค่ะพี่น้องค่ะ มามาค่ะ ขออนุญาตซดน้ำนะคะ มามาค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้นะคะ เอานะ เส้นมาม่าพี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย มามา อันนี้ก็หนวดปลาหมึก มีแต่หนวดใหญ่ๆ พี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน แซ่บค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ คำใหญ่ๆ โลดพี่น้องค่ะ ใส่ผักบุ้งลวกนำนะคะพี่น้อง สุดยอดมากพี่น้องค่ะ เลิกงานกะค่ำมืดคือเก่านะคะพี่น้อง ส่วนจะฮอดบ้านรถติดติดค่ะ มื้อนี้มีเกิดอุบัติเหตุนำค่ะ รถติดแฮง มาม่าห่อหนึ่งนะคะพี่น้อง ห่อใหญ่จัมโบ้นะคะ สุดยอดมาก นัวค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บมากค่ะพี่น้อง เมนูตำมาม่านะคะ สุดยอด ใส่ผักบุ้งลวกลงไปนำนะคะ มันหมดเร็วแท้มื้อนี้พี่น้อง สุดยอดมากค่ะพี่น้อง เมนูนี้ใช้มาม่าห่อเดียวนะคะพี่น้อง หมดเร็วโพดนะคะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ตุ้มหูเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ